สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะในคาบเรียนวิชาคณิตศาสตร์หวังว่านักเรียนทุกคนจะจำคุณครูได้และยังไม่หลอนเสียงคุณครูนะคะสำหรับเนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้ยังอยู่ในหัวข้อของทศนิยมกับการวัดแต่จะเป็นการวัดที่มีความสัมพันธ์ระหว่างปริมาตรนั่นเองนะคะแตกต่างจากครั้งที่แล้วครั้งที่แล้วเป็นน้ำหนักใช่ไหม อ่ะแต่ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหานี้เดี๋ยวเราไปทบทวนความรู้เดิมกันก่อนไปทบทวนเทคนิคการหารด้วย หนึ่งพัน แล้วก็การคูณด้วย หนึ่งพัน กันอีกสักหนึ่งครั้งนะคะเพื่อที่นักเรียนจะทำโจทย์ได้คล่องมากยิ่งขึ้นนะคะการหารด้วย หนึ่งพัน ก็คือการเลื่อนจุดทศนิยมไปทางซ้ายสามตำแหน่งการคูณด้วย หนึ่งพัน คือการเลื่อนจุดทศนิยมไปทางขวาสามตำแหน่งนะคะหวังว่าทุกคนจะจำเทคนิคนี้ได้แล้วนะคะอ่ะเริ่มเลยนะคะจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาข้อที่หนึ่ง เก้าจุดห้า คูณ หนึ่งพัน เราก็เขียนตัวตั้งไว้ เก้าจุดห้า เสร็จแล้วคูณ หนึ่งพัน คือการเลื่อนจุดทศนิยมไปทางอะไรคะ ไปทางขวาสามตำแหน่งอ่าเลื่อนหนึ่งตำแหน่งอ้าวถ้ามันไม่มีตัวเลขทำยังไงถ้ามันไม่มีตัวเลขก็เติมศูนย์ก่อนที่จะเลื่อนหนึ่งตำแหน่งแล้วนะนับไว้ในใจ อ่าหนึ่งตำแหน่งสองตำแหน่งอ่านับไว้ในใจนะคะไม่มีตัวเลขก็เติมศูนย์ก่อน และค่อยทำยังไงคะสามตำแหน่ง อ่าจำได้ไหมว่าเดิมทีเนี่ยมันอยู่ตรงนี้เราเลื่อนมามันไม่มีตัวเลขเราก็เลยใส่ศูนย์เนาะอ่ะเลื่อนมาเป็นหนึ่งตำแหน่งสองตำแหน่งอ่ะไม่มีตัวเลขก็เติมศูนย์แล้วค่อยเลื่อนมาอีกสามตำแหน่งพอสามตำแหน่งแล้วเราจะไม่เลื่อนต่อเราก็ไม่ต้องเติมศูนย์เข้าไปนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบอะไรคะ เก้าพันห้าร้อย ด้านหลังไม่มีตัวเลขเราสามารถลบจุดทิ้งได้เลยนะคะข้อนี้ตอบ เก้าพันห้าร้อย ค่ะ อืมนี่คือเทคนิคการเลื่อนจุดทศนิยมนะคะเดี๋ยวจะขยับหน่อยนะเพื่อความสวยงามนะคะ เก้าพันห้าร้อย ถัดไปอย่างรวดเร็วเลยนะคะข้อสองโจทย์ก็คือ สิบสองจุดสองห้า คูณ หนึ่งพัน เรานำตัวตั้งมาเขียนก่อนใช่ไหมคะ จุดสองห้าใช่ไหมคะ เลื่อนจุดทศนิยมไปทางซ้ายหรือทางขวาคะ ไปทางขวากี่ตำแหน่งคะสามตำแหน่งคูณด้วยหนึ่งพันเลื่อนไปทางขวาสามตำแหน่งนะคะหนึ่งสองอ้าวไม่มีตัวเลขถ้าไม่มีตัวเลขให้ใส่ศูนย์ อืมสองแล้วนะเมื่อกี้นับสองแล้วนะอย่าลืมนะคะ แล้วก็สามจบแล้วพอสามครบแล้วก็พอนะคะไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มอยู่นี่หนึ่งสองไม่มีตัวเลขใส่ศูนย์แล้วก็สามอ่ะด้านหลังไม่มีอะไรก็ลบจุดทิ้งได้เลย อ่ะขยับตัวเลขมาใกล้ๆหน่อยขยับมาใกล้ๆให้มันรักกันหน่อยนะคะ ขยับมาใกล้ๆกันหน่อยอ่าอย่าห่างเหินจนเกินไปนะคะ อ่ะข้อนี้เราก็จะตอบเท่าไหร่คะ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบนั่นเองนะคะนี่คือการคูณด้วยหนึ่งพันเนาะอ่ะข้อสามคือการหารด้วย หนึ่งพัน นะคะเราก็เอาตัวตั้งก็คือสามร้อยค่ะ มาตั้ง หารด้วย หนึ่งพัน ก็คือการเลื่อนจุดทศนิยมไปด้านหน้าสามตำแหน่งด้านหน้าหรือทางซ้ายมือสามตำแหน่งจุดจะอยู่หลังหลักหน่วยเสมอจำไว้นะคะอ่าอันนี้ไม่นิยมเขียนเพราะว่าหลังหลักหน่วยเนี่ยมันไม่มีตัวเลขเช่นเดียวกันกับอันนี้เห็นไหมคะหลังหลักหน่วยไม่มีตัวเลขเราก็เลยตัดเนี่ยทิ้งได้เลยตัดจุดทิ้งได้เลย อ่าในทางกลับกันถ้าเราจะเขียนจุดไปด้านหน้าเราก็เอาจุดใส่ในหลักหน่วยเนาะเราก็เลื่อนไปด้านหน้า อ่าเลื่อนไปด้านหน้ากี่ตำแหน่งคะไปด้านหน้าหรือทางซ้ายมือสามตำแหน่งหนึ่งสองสามชึบไม่ต้องเติมเลยเนาะ อ่าด้านหน้ามีตัวเลขไหมถ้าไม่มีให้ใส่ศูนย์นะคะอืม ยากไหมไม่ยากเนาะอ่ะข้อนี้ก็เช่นเดียวกันเจ็ดร้อยยี่สิบ อ่าใส่จุดที่หลักหน่วยค่ะเลื่อนจุดไปด้านหน้ากี่ตำแหน่งคะ สามตำแหน่ง หนึ่งสองสามข้างหน้าไม่มีตัวเลขก็ใส่ ศูนย์อืมอีกสักหน่อยอีกสักหน่อยเพิ่มเติมให้นิดหน่อยอ่ะในกรณีที่มันเป็น ห้า หาร หนึ่งพัน เราจะได้เติมศูนย์ถูกนะคะเราก็เอาห้ามาเขียนค่ะจุดอยู่ตรงห้า ห้าเป็นหลักหน่วยเนาะเลื่อนจุดไปข้างหน้าสามตำแหน่ง หนึ่งตำแหน่งอ่ะไม่มีตัวเลขให้ใส่ศูนย์หนึ่งตำแหน่งแล้วนะนับหนึ่งไว้ในใจนะคะ สองตำแหน่งอ่าไม่มีตัวเลขให้ใส่ศูนย์ และสามตำแหน่ง ตัดจุดทิ้งได้ไหมคะไม่ได้ตัดได้ในกรณีที่จุดมันอยู่ข้างหลังอ่ะกรณีนี้ก็จะเป็นจุดศูนย์ศูนย์ห้าเนาะถ้าไม่มีตัวเลขให้ใส่ศูนย์ข้างหน้า อ่ะก็จะได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า นี่คือคำตอบนะคะ คือการเลื่อนจุดนักเรียนจำเทคนิคนี้ให้ได้นะคะ แล้วเวลาคูณกับหารด้วย หนึ่งพัน เนี่ยนักเรียนจะคล่องมากยิ่งขึ้นเนาะอ่ามาดูสิ่งที่นักเรียนจะต้องจำนะคะ แล้วก็ทำความเข้าใจคือความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยปริมาตรอ่าความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยปริมาตรก็คือหนึ่งลิตรเท่ากับ หนึ่งพัน มิลลิลิตร ไม่ได้ยากเลยค่ะ ถ้าเราต้องการหน่วยเป็นลิตรก็ให้ใช้การหารใช่ไหมคะ เราเรียนมาแล้วเนาะ หาร หารอะไร หน่วยเป็นลิตรอยู่ทางซ้ายเนาะ ให้ใช้การหาร หารอะไร หาร หนึ่งพัน หารตัวนี้ ถ้าต้องการหน่วยเป็นมิลลิลิตร ให้ใช้การคูณ คูณอะไร คูณ หนึ่งพัน เพราะอะไร อย่างยกตัวอย่างเช่น แปด ลิตร เท่ากับ แปด ลิตรเนาะ แปด ลิตรเนี่ย คือหน่วยใหญ่เนาะ มันก็เท่ากับ แปดพัน มิลลิลิตร เวลาเราจะเปลี่ยนหน่วย สมมุติโจทย์เขาให้หน่วยมันเป็นมิลลิลิตรมา เราจะเปลี่ยนให้เป็นลิตร เราจะเปลี่ยนให้เป็นลิตร นี่คือสิ่งที่เราต้องการ เราต้องการทางขวา เราก็ใช้การหารโดยเอา แปดพัน ตั้ง เอา แปดพัน ตั้ง หารด้วยอะไร หารด้วย หนึ่งพัน ตรงนี้ เราก็จะได้คำตอบออกมาเป็นแปด ในขณะเดียวกัน ถ้าเราต้องการหน่วยเป็นมิลลิลิตรฝั่งนี้นะคะ หน่วยเป็นมิลลิลิตรฝั่งนี้เราก็เอาอะไรคะ เอาแปดตั้ง อืม สมมุติโจทย์เขาให้ฝั่งนี้มาไง เออ แล้วต้องการหน่วยเป็นมิลลิลิตร เราก็ต้องเอาโจทย์ฝั่งนี้ตั้งก็คือแปดใช่ไหมคะ แปดตั้ง คูณกับอะไร แปดตั้งคูณกับ หนึ่งพัน นั่นเองนะคะ อ่า เดี๋ยวขออภัย เปลี่ยนสีปากกาไม่ถูกแล้วคุณครูตอนนี้ แปดตั้งคูณ หนึ่งพัน เราก็จะได้คำตอบออกมาเป็น แปดพัน นี่คือเทคนิคการดูว่าคูณหรือหาร ถ้าต้องการหน่วยทางซ้ายให้ใช้การหาร ถ้าต้องการหน่วยทางขวาให้ใช้การคูณ ซึ่งโจทย์นะคะ โจทย์จะต้องให้หน่วยทางนี้มา แล้วถามตรงนี้ เราถึงจะใช้การคูณ หนึ่งพัน ได้ โจทย์ให้อันนี้มาแล้วถามอันนี้ question mark เราถึงจะใช้การหาร หารอะไรหาร หนึ่งพัน ยากไหม ไม่ยากเลยเนาะ เชื่อว่านักเรียนทำได้แน่ๆ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกัน แล้วนักเรียนจะเข้าใจมากยิ่งขึ้น ตรงนี้นักเรียนจดและจำให้ได้นะคะ มาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันเลย โจทย์พูดถึงอะไร น้ำดื่ม หนึ่งจุดห้า ลิตร คิดเป็นกี่มิลลิลิตร เนี่ยน้ำดื่มที่เราเจอในเซเว่นอีเลฟเว่นในร้านค้านักเรียนเจอใช่ไหม บางทีบางยี่ห้อเขียนลิตร บางยี่ห้อเขียนมิลลิลิตร เวลานักเรียนจะเปรียบเทียบว่า อุ๊ย ราคา เก้า บาท ราคา เจ็ด บาทเหมือนกันเนี่ย แต่ยี่ห้อไหนได้น้ำมากกว่ากันเนี่ย นักเรียนจะต้องรู้เรื่องหน่วย ปริมาตรนี้นะคะ ว่าหนึ่งลิตรเท่ากับ หนึ่งพัน มิลลิลิตรอ่ะจาก หนึ่งลิตร เท่ากับ หนึ่งพัน มิลลิลิตร อืม และโจทย์ให้อะไรมาคะ โจทย์ให้น้ำดื่มมา หนึ่งจุดห้า ลิตร ซึ่งมันเท่ากับ อ่า เท่ากับเราเอา หนึ่งจุดห้า มาเขียนก่อน เราจะรู้ว่าคูณหรือหารก็ต่อเมื่อโจทย์ให้ลิตรมา แล้วโจทย์ถามมิลลิลิตร question mark ตรงนี้ โจทย์ต้องการอันนี้ เพราะฉะนั้นถ้าต้องการทางขวาให้ใช้การคูณ คูณอะไร คูณ หนึ่งพัน นั่นเอง นะคะ คูณ หนึ่งพัน ใช้เทคนิคคิดเร็วค่ะ หนึ่งจุดห้า คือการเลื่อนจุดทศนิยมไปทางไหนคะ ไปทางขวา สาม ตำแหน่ง อ่ะ หนึ่ง ตำแหน่ง ไม่มีตัวเลขให้ใส่ เอา เอา กระโดด กระโดด ขออภัย อ่ะ หนึ่ง ตำแหน่งไม่มีตัวเลขให้ใส่ศูนย์ อ่ะ มาจากตรงนี้เนาะ เมื่อกี้มาจากตรงนี้ หนึ่ง ตำแหน่ง สอง ตำแหน่ง ไม่มีตัวเลขให้ใส่ ศูนย์ และกี่ตำแหน่งคะ สาม ตำแหน่ง ครบแล้ว อ่ะ อีกครั้งนะคะ เดิมมันอยู่ตรงนี้ หนึ่ง ตำแหน่งไม่มีตัวเลขใส่ศูนย์ สอง ตำแหน่งไม่มีตัวเลขใส่ศูนย์ และสาม ตำแหน่ง หยุด ไม่ต้องใส่อะไรอีก ข้างหลังไม่มีตัวเลข ลบจุดทศนิยมทิ้งได้เลย ข้อนี้ตอบอะไรคะ ตอบ หนึ่งพันห้าร้อย ค่ะ ครูนะคะ เดี๋ยวขอเลื่อนก่อน เลื่อนให้เพื่อความสวยงามนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็ใส่จุลภาค หน่วยถูกเปลี่ยนเป็นอะไรคะ จากลิตร ถูกแปลงร่างเป็นมิลลิลิตรตามที่โจทย์ต้องการ เห็นไหม มิลลิลิตร เหมือนแบงค์พันนะคะ แบงค์ใหญ่เนี่ย หน่วยใหญ่ พอเอามาแลกเป็นเหรียญบาทเนี่ย แบงค์พันเอามาแลกเป็นเหรียญบาท มันก็เลยได้ตัวเลขเยอะ แต่ค่าของมันก็คือ หนึ่งพัน เท่าเดิมอะนะ อืม เนี่ยคือวิธีการสังเกตค่าเท่าเดิม แต่ว่าตัวเลขอาจจะเปลี่ยนแปลงไป อ่ะ ขออภัย ก่อนตอบเราต้องเขียนคำว่าดังนั้นก่อน หนึ่งจุดห้า ลิตร เท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตร ตอบ ตอบตอบ ขีดเส้น ขีดเส้นค่ะ สองเส้นเนาะ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตร อืมเป็นยังไงคะยากไหม ไม่ยากเนาะเขียนนิดเดียวอ่ะตัวอย่างแรกไปแล้วตัวอย่างก็เหมือนการบ้านเลยนะคะนักเรียนไปสังเกตว่าทำยังไงเนาะไปดูตัวอย่างที่สองกันต่อเลยตัวอย่างที่สองน้ำกะทิ ยี่สิบจุดเจ็ดห้า ลิตรคิดเป็นกี่ลิตรกี่มิลลิลิตรอ่ะโจทย์ลักษณะนี้เราเคยทำมาแล้วเนาะถ้าเขาถามสองอย่างกี่ลิตรกี่มิลลิลิตรเราก็ต้องมาแยกโจทย์เขาให้ลิตรมาเราก็ต้องมาแยกว่า ยี่สิบ จุด เจ็ดห้า ลิตร เท่ากับ ยี่สิบลิตร กับ กับอีกเศษใช่ไหมคะแยกทศนิยมหน้าทศนิยมกับหลังทศนิยมเราเอาหน้าทศนิยมมาแล้วคือยี่สิบ หน่วยเป็นลิตร หลังทศนิยมเอายี่สิบไปแล้วมันก็จะเหลือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ศูนย์จุด เจ็ดห้า ลิตร ลิตรหน่วยเป็นลิตรเหมือนเดิมนะคะเพราะคุณครูยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรแค่แยกจำนวนนับกับทศนิยมออกจากกันเฉยๆแยกจำนวนนับกับทศนิยมหน่วยยังคงเป็นลิตรเท่าเดิมเพราะยังไม่มีการคูณและหารนะคะเสร็จแล้วโจทย์ต้องการเป็นลิตรเนี่ยเราได้คำตอบแล้ว ตรงนี้มันคือเศษลิตรก็คือไม่เต็มหนึ่งลิตรก็คือเศษหนึ่งอะค่ะเศษเศษหนึ่งไม่ถึงกับเต็มหนึ่งลิตรดังนั้นเราก็เลยต้องแปลงร่างเศษเศษอันเนี้ยให้มันเป็น มิลลิลิตรนะคะ จาก อันเดิมเลยค่ะหนึ่งลิตร เท่ากับหนึ่งพัน มิลลิลิตรจำนักเรียนต้องจำได้เนาะเพราะมันมีแค่อันเดียวที่จะต้องจำนะคะจำให้ได้หนึ่งลิตรเท่ากับ หนึ่งพัน มิลลิลิตร และ และอะไรคะ ศูนย์จุด เจ็ดห้า ลิตร เท่ากับเอา ศูนย์จุดเจ็ดห้า ต้องการเปลี่ยนลิตรให้เป็นอะไรนะคะ ให้เป็นมิลลิลิตรอ่าดังนั้นเราต้องการทางขวาต้องการทางขวาให้ใช้การคูณคูณด้วยอะไรคูณด้วย หนึ่งพัน เท่ากับเลื่อนจุดทศนิยมไปทางไหนคะ ไปทางขวามือกี่ตำแหน่ง สามตำแหน่งอ่ะหนึ่งสองถ้าไม่มีก็ให้ใส่ ศูนย์ อ่าเสร็จแล้วเป็นยังไง เลื่อนมาสองแล้วเนาะเลื่อนให้เสร็จแล้วก็สาม เสร็จแล้วอ่ะมีจุดอยู่ข้างหลังสุดไม่มีตัวเลขก็ลบทิ้งได้เลยไม่ต้องเติมศูนย์เพิ่มนะคะ ส่วนข้างหน้าเป็นเลขศูนย์เวลาเราอ่านเราก็จะอ่านแค่เจ็ดร้อยห้าสิบเนาะศูนย์อยู่ในหลักพันไม่มีค่าเราก็ลบทิ้งได้เลยอ่ะ เพราะว่าหน้าเอ่อหลักร้อยไปยังไม่มีตัวเลขอื่นแล้วนะคะมีก็ศูนย์ศูนย์อยู่ในหลักพันก็ลบทิ้งได้เลยเนาะก็จะได้เจ็ดร้อยห้าสิบอะไรคะหน่วยเป็น มิลลิลิตร มิลลิลิตร อ่าดังนั้นค่ะ ข้อนี้จะเขียนเยอะหน่อยนะคะ ดังนั้น ยี่สิบจุดเจ็ดห้า ลิตร เท่ากับอะไรคะ เท่ากับอืมเขาถามสองอย่างเนาะเราก็เอายี่สิบลิตรอืมยี่สิบลิตรเขาถามหน่วยเป็นลิตรกับหน่วยเป็นมิลลิลิตร ยี่สิบลิตรแล้วก็เจ็ดอะไรคะเจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร เสร็จแล้วยากไหมคะ ไม่ยากเนาะทำได้แน่ๆแล้วก็จำน้อยมากค่ะ เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ขีดเส้นกี่เส้นคะคำตอบตอบตขีดเส้นสองเส้น อืม อ่า เสร็จแล้วอันนี้คือตัวอย่างข้อที่สองนะคะ อ่ะมาดูตัวอย่างข้อที่สาม ตัวอย่างที่สามโจทย์เขาบอกว่าน้ำส้มแปดร้อยมิลลิลิตรคิดเป็นกี่ลิตรอ่ะมีแค่หนึ่งคำถามก็คือลิตรเนาะเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องแยกอะไรเราก็มาดู อ๋อต้องการเปลี่ยนมิลลิลิตรให้เป็นลิตรใช่ไหมคะเราก็จะได้ว่าจาก จากหนึ่งลิตร จำอันเดียวเองค่ะเขียนไปเลยหนึ่งลิตรเท่ากับหนึ่งพัน มิลลิลิตร อ่าเสร็จแล้วอ่ะโจทย์ให้อะไรมา โจทย์ให้ แปดร้อยนะคะและ แปดร้อยมิลลิลิตร เท่ากับเขาต้องการหน่วยเนี่ยคำถามก็คือต้องการหน่วยเป็นลิตรหน่วยเป็นลิตรอยู่ไหนอยู่ตรงนี้อยู่ทางซ้ายนะคะเพราะฉะนั้นต้องการแปลงร่างจาก ขวาไปซ้ายต้องการทางซ้ายใช้การหารเนาะเอาแปดร้อยตั้ง หารอะไร หาร หนึ่งพัน นั่นเองใช้เทคนิคการหารเร็วด้วยการเลื่อนจุดทศนิยม แปดร้อยจะมีจุดอยู่หลังหลักหน่วยเสมออ่ะเลื่อนจุดไปทางซ้าย สามตำแหน่งหนึ่ง สอง สามข้างหน้าไม่มีตัวเลขก็ใส่ศูนย์หน่วยก็เลยถูกเปลี่ยน เอ่อหน่วยก็เลยถูกเปลี่ยนจากมิลลิลิตรเป็นลิตรนั่นเองค่ะ อ่ะคุณครูถามหน่อยว่า แปด ศูนย์จุดแปดศูนย์ศูนย์กับ ศูนย์จุดแปด มีค่าเท่ากันไหม เท่ากันนะคะเพราะหลักหน่วยเป็นศูนย์เท่ากันหลักส่วนสิบเป็นแปดเท่ากันหลักส่วนร้อยและหลักส่วนพันอันนี้เป็นศูนย์แต่ว่าตัวนี้ไม่มีเลยไม่มีเลยก็คือเป็นศูนย์นั่นเองแสดงว่าสองตัวนี้มีค่าเท่ากัน นักเรียนจะเขียนตอบเป็น ศูนย์จุดแปดศูนย์ศูนย์ หรือ ศูนย์จุดแปด เฉยๆก็ได้นะคะตอบได้เหมือนกันเลย อ่ะดังนั้น แปดร้อยมิลลิลิตร เท่ากับ ศูนย์จุดแปดศูนย์ศูนย์ ลิตรนั่นเองค่ะ ตอบ ตอบ ศูนย์จุดแปดศูนย์ศูนย์ ลิตร อ่าขีดเส้นกี่เส้นคะขีดเส้นสองเส้น อ่าตัวอย่างสุดท้ายค่ะปลาร้านะคะอยากกินส้มตำขึ้นมาทันทีน้ำปลาร้าห้าลิตรสองร้อยสิบ มิลลิลิตรคิดเป็นกี่ลิตรอ่ะอันนี้เราเอาขึ้นหิ้งไว้เลยค่ะมันเป็นลิตรแล้วเพราะโจทย์ต้องการเป็นลิตรเราเอาขึ้นหิ้งไว้ ค่อยเก็บมาบวกทีหลัง ส่วนอันนี้ เป็นยังไงคะหน่วยเป็นมิลลิลิตรดังนั้นสิ่งที่เราต้องการแปลงร่างก็คือ สองร้อยสิบมิลลิลิตรนั่นเองจาก สองร้อยสิบ อ๋อขออภัยจากหนึ่งลิตรหนึ่งลิตรเท่ากับ หนึ่งพัน มิลลิลิตรนะคะ หนึ่งลิตร เท่ากับ หนึ่งพัน มิลลิลิตร อืมและ และอะไรคะสองร้อยสิบ มิลลิลิตร มิลลิลิตร เท่ากับ สองร้อยสิบ คูณหรือหารคะโจทย์เขาต้องการเป็นลิตรดังนั้นเป็นลิตรอยู่ทางซ้ายทางซ้ายใช้การหารหารด้วยอะไรคะหารด้วย หนึ่งพัน จ้า หารด้วย หนึ่งพัน ก็คือการเลื่อนจุดทศนิยมไปทางซ้ายสามตำแหน่งจุดมันจะอยู่หลังหลักหน่วยนะคะถ้าไม่มีจุดมาเลยอ่ะเลื่อนจุดไปทางซ้ายสามตำแหน่งหนึ่งสองสามจ้าข้างหน้าไม่มีตัวเลขให้ใส่ ศูนย์หน่วยก็จะถูกเปลี่ยนเป็นลิตรทันที ดังนั้น ห้าลิตร สองร้อยสิบมิลลิลิตร เท่ากับ อ่ะคุณครูขอเลื่อนหน่อยค่ะพื้นที่ไม่พอนะคะเดี๋ยวไปชนกับน้ำปลาร้าคุณครู อ่ะ เท่ากับเท่ากับอะไรห้า ห้าที่โจทย์ให้ลิตรมานะห้าตรงนี้นะคะห้าบวกกับสองร้อยสิบถูกแปลงร่างต้องทำให้หน่วยมันเท่ากันนะคะคุณครูเคยบอกแล้วว่าหน่วย ไม่เท่ากันบวกกันไม่ได้เช่นอะไรเช่น หมูหนึ่งตัวคนหนึ่งคนเอามารวมกันเป็นสองคนได้ไหมไม่ได้เห็นไหมหน่วยไม่เหมือนกันจะมานับรวมกันไม่ได้นะคะการบวกก็เคยบอกแล้วห้าอยู่ในหลักหน่วยก็เอาไปใส่ในหลักหน่วยได้เลย ก็จะได้ ห้าจุดสองหนึ่งศูนย์ หน่วยเป็นลิตร ตอบ ตอบ ห้าจุด สองหนึ่งศูนย์ ลิตร ขีดเส้นขีดเส้นคะตรงคำตอบสองเส้น โอเค ยากไหมคะ ไม่ยากเนาะทำมาแล้วแบบลักษณะเนี้ยตั้งแต่ครั้งที่แล้วนะคะ เชื่อว่านักเรียนทำได้แน่ๆอ่ะมาจำกัน อย่าเพิ่งขี้เกียจนะคะอ่ะมาจำกันก่อน ไม่ได้ยากเลยจำแค่หนึ่งบรรทัดคือหนึ่งลิตรเท่ากับ หนึ่งพัน มิลลิลิตร นี่คือความสัมพันธ์ระหว่างอะไรคะ ระหว่างหน่วยปริมาตรนั่นเองนะคะ มาดูการบ้าน การบ้านมีทั้งหมดสี่ข้อไม่ได้ยากเลย คล้ายกับตัวอย่างทุกข้อเลยนะคะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจหรือสงสัยอะไรสามารถสอบถามกับคุณครูได้โดยตรง สำหรับวันนี้พอแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเบลอกันไปมากกว่านี้ โอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคาบหน้า บ๊ายบายค่ะเด็กๆ